ใส่บาตรร่วมกันเช้านี้นะคะ
Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ค่ะ นำบุญมาฝากทุกท่านนะคะ วันนี้เช้าวันอังคารที่ 4 มีนาคมนะคะ ขอให้ท่านตื่นมามีหน้าตาที่สดใส มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ และรายล้อมด้วยพลังบวกเถิด นี่ก็คือพรสามประการของ ท่านพระอาจารย์วชิระเมธีนะคะ ท่านให้อวยพรให้แต่ละวันแต่ละวันให้ทุกคนเนี่ยมีสามสิ่งนี้ตื่นมาทำกิจการใดๆก็สมความปรารถนาสำเร็จทุกประการ แล้วในวันนี้ให้ท่านคิดว่าวันนี้ดีที่สุด แล้วทำอะไรจะต้องมี passion passion ก็คือความหมกมุ่นความหลงใหลในงานนั้นๆ ทำให้จริงให้จังทำให้ 100% ถ้าเราทำสิ่งใดแค่เพียง 99.99 ก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ เนื่องจากว่าขาดไป 1% ท่านต้องทำให้สุดชีวิต ทำให้เต็มที่ ทำให้ 100% การทำงานบางสิ่งบางอย่าง อย่าเพิ่งท้อใจ อย่าเพิ่งคิดว่าทำไมฉันทำไม่ได้ ทำไมมันเป็นเช่นนี้ ท่านให้ทบทวนตัวเองว่าท่านทำเต็มที่แล้วหรือยัง ท่านเต็มที่กับงานงานนั้นหรือยัง ท่านเต็มที่ 100% หรือยัง แล้วผลลัพธ์มันก็จะมา 100% แต่ถ้าท่านทำแบบไม่ได้ตั้งใจ ทำแบบอยากได้เหมือนชาวบ้าน อยากได้เหมือนคนอื่น แค่อยากเห็นคนอื่นเขาสำเร็จก็อยากจะได้ผลสำเร็จ เสร็จแล้วไม่ลงมือทำ พอไม่ลงมือทำ ทำได้แค่นิดๆหน่อยๆ แค่ 10% 20% ไม่ถึง 100% ท่านก็มานั่งนอยในชีวิตว่าทำไมฉันไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมฉันไม่ไปถึงเป้าหมาย ทำไมสิ่งที่อยากได้สิ่งที่ต้องการ ทำไมฉันไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยเหมือนบ้านอื่นเขา ทำไมคนอื่นเขามีเงินทองมากมาย เพราะเขามุ่งมั่นทำ 100% เหมือนกับโค้ชโอป้า โค้ชโอป้าอีสานที่อาจารย์นันได้ไปเรียนครูโค้ชกับท่าน ท่านเป็นคนที่ passion ท่านทำเต็มที่ทำ 100% ทำไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นครูเป็นโค้ช ไม่ว่าจะทำอะไร ท่านทรงพลังหมด ท่านทำเต็มที่ ท่านไม่เหยาะแหยะเหยาะแหยะ ท่านบอกว่าถ้าทำครึ่งครึ่งกลางๆ สู้ไม่ทำซะดีกว่า ถ้าทำแล้วต้องทำให้ได้ผลลัพธ์ 100% ท่านก็ได้รายได้จาก YouTube เป็นกอบเป็นกำ ได้เดือนหนึ่งอ่ะ 5 หลัก 6 หลักสิ ท่านได้เดือนหนึ่งเป็น 6 หลัก 6 หลักปลายๆด้วยนะคะ ใครเปิดช่อง YouTube ไปทางไหนก็เจอท่าน ไปทางไหนก็เจอท่าน โค้ชโอปาสานี่ก็เป็นหนึ่งแบบอย่างที่ทำให้ทุกคนเห็นเป็นต้นแบบว่าถ้าขยันจริงจังได้เงินจากอากาศ ได้มาแบบได้เลยอ่ะ ได้จริงๆอ่ะ ท่านเอาผลงานเอาจำนวนเงินมาอวดมาให้ดูได้จริงๆ ลูกศิษย์ลูกหาก็ทำตามนะ อย่างอาจารย์นั้นก็ได้ไปเรียนรู้ YouTube กับท่าน ก็สร้างรายได้ได้เช่นกัน เดือนนี้ก็ได้รับอีก100 เหรียญ เย้ <laughs> มีความสดชื่น มีความสุขเนาะเงินทองไหลมาเทมา มีความสุขมากๆเลย แล้วเราก็ต้อง manifest มองเงินที่ไหลมาหาเรานะถนัดขวาอาจารย์ถนัดขวาอาจารย์ก็บอกว่าขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน ทุกทิศทุกทาง ฉันยินดี ฉันอนุญาตให้เงินทุกสกุลเข้ามาในบัญชีของฉัน ฉันรักเงินเงินรักฉัน ฉันเวลาจ่ายเงินฉันก็ยิ้มให้กับเงิน แล้วก็บอกว่าฉันรักเธอ เธอรักฉัน เธอ ไปจากฉันชั่วคราว แล้วไปชวนเพื่อนมาหาฉันเยอะๆ แล้วเราก็จะมีเงินทองหลั่งไหลมาเทมาโดยไม่ขาดสายมาได้ทางทิศใดทิศหนึ่งนะ อย่างเช่นท่านบอกจักรวาลว่าอุ้ยฉันอยากมีเงินจังเลย ฉันอยากได้เงิน 2-3 แสน จักรวาลก็รับรู้และรับทราบ เสร็จแล้วเขาก็ส่งมาให้ ส่งมาทางไหนท่านต้องสังเกตให้ดี บางทีท่านส่งมาแล้วก็ท่านไม่รับเองอ่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเงินมาแล้ว เพราะไม่ได้มองไง ขอไปแล้วก็เลื่อยเปื่อย ไม่ได้สังเกตสังกา เขาอาจจะมาในรูปของบุคคล แนะนำบุคคลมาให้ แล้วก็แนะนำงานให้ หรือมาในรูปของธนาคาร ที่บอกว่าเอ้ยมาเอาตังค์ได้เลยSME ขนาดย่อมมาเอาเงินนี้ไปใช้แล้วค่อยผ่อนจ่ายอย่างนี้เป็นต้น หรือบางทีอยู่ๆเพื่อนก็เอาโอนเงินมาให้ซะอย่างนั้นน่ะนี่แหละก็คือเงินที่ท่าน ได้ จินตนาการ ได้บอกไว้คือเหตุการณ์เนี่ยจะเกิดขึ้นสองเหตุการณ์ เหตุการณ์หนึ่งในภาพของจินตนาการ อีกเหตุการณ์หนึ่งในภาพของความเป็นจริงในตาเนื้อที่เราเห็น แต่เราพอจินตนาการเสร็จเราไม่ได้ลงมือทำแล้วเราไม่ได้เดินตามความฝันของเรา แล้วเราก็ไม่ได้เปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง ไม่ได้โอบรับ สินทรัพย์นั้นๆที่กำลัง คืบคลานมาหาเรา ท่านก็จะไม่ได้ เพราะนั้นท่านจะต้อง สังเกตเงี่ยหูฟังหรือฟังใครๆที่เขาเดินมาข้างๆเคียงเรานั่นแหละ อาจจะเป็นจักรวาลส่งมาให้คุณ แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ท่านต้องการ จักรวาลอยู่รอบตัวท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อาจารย์นันก็ขอฝากความคิดนี้ไว้สำหรับวันนี้อาจารย์นันมาสเตอร์โค้ช NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ